สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมนะ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วเนาะ ฝนก็บ่ตกแฮง FC ครับ นะ พอดินลายนะครับ ว่าสิไปไต่อึ่งก็บ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ยนะครับ เมื่อยานนี่เนาะ เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็ได้ทำการปลูกผักหวานนะฮะ FC นี่ ปลูกผักหวานใส่ท่อเนาะนะครับ นี่ มาตรฐานบ่พี่น้องนะครับ นี่ ท่อห้าท่อนเนาะ ก็ปลูกนะ กี่ต้นนี่ สี่ต้น <laughs> นะครับผม เพราะว่าถุงหนึ่งมันมีสองเนาะนะครับ ปลูกเพื่อมันตายนะครับพี่น้อง เขาปลูกด้านล่างนี่ ผมรองด้วยขี้ไก่นะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ งานเข้านะฮะ FC ฝั่งด้านนู้นนะฮะ ไฟออกนะครับ FC ทุกท่าน งึดบ่พี่น้อง แต่นี่ไฟดับครับพี่น้องนะ <laughs> มืดตื้อๆเลยครับ มืดตื้อๆเลยครับนะครับ ดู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 นะฮะ FC ทุกท่าน โอ้ย นู่น นู้นนะฮะ ไฟฟ้าออก นี่ครับ ไฟฟ้าออกครับพี่น้อง แต่ว่าบ้านผม ไฟบ่ออกครับ นู้น เพราะว่าจากมันจะมีหม้อแปลงเนาะ ตรงโน้นนะฮะ FC ฝั่งด้านนี้เนาะ ฝั่งด้านนี้มันเป็นไฟฟ้าที่มาจากมุกดาหารเนาะ ฝั่งด้านโน้นนะฮะ มันเป็นไฟฟ้ามาจากสกลนครนะครับพี่น้อง แสดงว่าฝนตกแฮงทางนู้นนะฮะ ฝนตกแฮงทางมุกดาหาร มันทำให้ไฟฟ้าดับนะครับ ประมาณนี้ครับ FC ครับ นะ ฝนก็บ่ตกแฮงปานใดครับ พอดีซุ่มๆ เนาะ เอ้ย ว่าสิไปไต่อึ่งอยู่พี่น้อง ก็บ่ได้ไปไต่ซ้ำ วันนี้แม่ข่อยเฮ็ดหยังกินเด้ ว้าว โอ้โห โอ้ย มืดแล้ว ต้องไปหาไฟส่องกบก่อนพี่น้อง นะ พี่น้อง ตัวนี้กะแม่บ้านผมเนาะ ต้มอีหยังนี่ โอ้ย
ต้มโครงไก่
ต้มโครงไก่ เจ้าสิเฮ็ดหยังกินแม่
ลูกพี่ลูกน้องกัน เขาบอกว่าต้มโครงไก่ซั่ว
ต้มซั่วโครงไก่
แซ่บแซ่บ
โอ้ จัดไปพี่น้องนะ โครงไก่โครงละ 10 บาท
กิโลละ
กิโล
25 บาทหรือ 30
กิโล 25 บาท โอ้ แจ๋ว
อันนั้น 30 บาท
30 บาทพี่น้องเนาะ เออ คาบละ 30 บาทก็พออยู่พอกินอยู่เนาะ เฮ้ย ไฟก็บ่มา ฮ้อนก็ฮ้อน เอ้า บัดนี้
สินอนได้เด้
โอ้ย จังว่าแล้วนะ มืดตื้อๆ พี่น้องทุกท่าน
ให้มันเดือดอบๆ อย่างนั้นแหละ
จังไดแม่ โอ้ ฝั่งด้านนู้นทำอะไรกินน้อ เฮ็ดหยังกินน้อ ฝั่งทางนู้นน้อ ต้มซั่วอึ่งบ่
<laughs> ที่ไหน มันก็กลัวตาย
นะ เนาะ นึกว่าต้มซั่วอึ่งเนาะแม่เนาะ นะครับ มีแต่อึ่งตกอ่าง มีบ่เนาะ อาจจะตกหนัก
ไปหาข้างโอ่งดิ อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่ง
โอ้ย เห็นแต่ข้างๆ แหละ
มาคอยกินมด
นะครับพี่น้อง ฝั่งทางพุ้นเนาะ ฝั่งทางภูเขาเนาะ มันเป็นลำห้วย อาจสิตกแฮงครับพี่น้อง แต่ว่าบ่กล้าเสี่ยงนะฮะ ผมไม่กล้าเสี่ยงขึ้นเขานะฮะ เพราะว่าไปไต่อึ่งนะ บ้านผมนี่ ต้องข้ามเขาลูกนี้เนาะ เขาภูตะมองลงไป ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขานะฮะ มันจะเป็นลำห้วยนะครับพี่น้อง อึ่งหลายครับพี่น้องนะ บริเวณแถวบ้านเรานี่ก็ แถวบ้านผมนี่ก็มีอยู่เนาะ อาจจะมีกบบ่ เดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งนะครับ บางเทื่อกบออกเนาะ นะ พอได้จักโตหนึ่งผมมาป่นหนึ่ง มื้ออื่นเช้าเขาก็อิ่มได้เนาะ แม่เนาะ <laughs> นะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแฮง ฝนตกค่อยๆ ไฟฟ้าก็ดับ โอ้ย ข้อยก็ฮ้อน เอ้า นะพี่น้อง เฮ้ย โอเคครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เสียงเพลงมาแล้วครับผม นะ ข้อยย้านเสียงเพลงเธอได้ครับ FC ครับ เป็นคลิปสั้นๆ เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
พ่อก็จะอีหยัง
โอ้ย พ่อผู้ใหญ่เอ้ยเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ